ฝนตกต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงดึกของเมื่อคืนนะคะและทำให้หลายพื้นที่ของภูเก็ตประสบปัญหาน้ำท่วมขังรอระบายโดยเฉพาะในย่านตัวเมืองภูเก็ตค่ะเช่นบริเวณแยกชาร์เตอร์ที่เป็นแลนด์มาร์คสำคัญบริเวณวงเวียนหอนาฬิกาหน้าลานนวมินทร์บริเวณที่ทำการไปรษณีย์ภูเก็ตเนื่องจากน้ำไหลมาจากคลองบางใหญ่ซึ่งเป็นคลองหลักในการที่จะพาน้ำออกสู่ทะเลบริเวณปลายแหลมสะพานหินประกอบกับเมื่อมีน้ำทะเลหนุนก็ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นนอกจากจะเอ่อท่วมผิวการจราจรแล้วนะคะก็ยังเอ่อล้นเข้าบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ริมคลองด้วย นายสรัญศักดิ์ศรีเครือเนตรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องไปลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำในคลองบางใหญ่บริเวณแยกธนาคารชาร์เตอร์เขตเทศบาลนครภูเก็ตหลังจากที่พบว่าระดับน้ำเริ่มล้นตลิ่งและท่วมขังถนนบางช่วงประกอบกับยังคงมีฝนตกตลอดเวลากลัวว่าจะมีน้ำทะเลหนุนด้วย นายสรัญศักดิ์บอกหลังจากที่รับฟังรายงานสถานการณ์นะคะว่าปริมาณฝนที่ตกนั้นเป็นปัจจัยหลักแล้วก็ทำให้ระดับน้ำในคลองเพิ่มขึ้นดังนั้นยังต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าน้ำทะเลจะหนุนสูงสุดก่อนเที่ยงคืนแล้วก็เริ่มลดระดับลงหลังเที่ยงคืนหากไม่มีฝนมาเติมเช้านี้สถานการณ์ก็จะเริ่มสู่ภาวะปกติค่ะ